สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck ดับเพลิงครับ แต่ว่าไม่มีดับเพลิงขึ้นมือนะ แต่ว่ายังดีครับมีแผนที่นะ แผนที่ก็ search หัวจ่ายได้เอาไว้เล่นต่อนะ แล้วก็มีลินฟอร์ครับลินฟอร์ก็ยังไม่ช่วยอะไร ในเริ่มหลังครับ มือแรกมีเป็นแม็กซีนะ มีโอไลออน มีแผนที่ ทานเซียนแล้วก็เป็นรีนฟอร์นะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เฮ้ยครับ ลืมเปิดเป็น on นะ จริงๆเกมมันน่าจะแบบให้เป็น on ตั้งแต่แรกได้เลยนะ ไม่ต้องมาให้เรากดเองตลอด ตัวนี้โดนเป็นเฟเรียครับ ถ้าปาแม็กซีตั้งแต่ตรงเนี้ยก็ได้จั่วใบหนึ่งแล้ว แต่ว่าช่างมันครับ เอาไว้ไปทีหลังก็ได้ เฟกครับ search เป็นไลฮาร์ดนะครับ แล้วก็ไลฮาร์ดสเปรย์ สเปรย์ครับ ขึ้นเชดปุ๊บเราก็ปาแม็กซีเลย ก็เพื่อที่จะได้จั่วนะ แม็กซีครับ ก็ไม่มีของขัดนะ ตัวหนึ่งครับ จั่วเป็นแอริเตอร์ครับ ก็คือถ้าเรามีคู่เนี้ย หัวจ่ายกับแอริเตอร์ครับ เราจะได้ control combo ที่แบบเป็น full board สวยงามของเรานะ เอฟเฟกของไลฮาร์ดครับ โม่ deck เขา1ใบฮะรีมูฟแล้วก็รีมูฟหัว deck เรา3ใบนะ3ใบครับ ตรงนี้ซวยมากๆครับ อาจจะถึงกับเจ๊งได้เลยนะ เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยคอนเทนกับเรดคิวเนี่ยใส่มาแค่อย่างละใบใช่ป่ะ มีแค่ alert ที่เราใส่2นะ ก็คือตรงนี้มันรีมูฟคว่ำครับ ฟิลก็พากลับมาไม่ได้แล้ว ก็คือตาเนี่ยถ้าเก็บเราจะ ชุบเพื่อนไม่ได้แล้วเราก็จะใบไม่ได้ครับ ยังดีนะที่ยังเหลือ ใบยิงไว้ให้ ก็เดี๋ยวรอดูครับ ไปต่อเลยเอ็กซี่ครับ ไปดาวเทียมนะแล้วก็ผ่านเลย เขาคง เล่นท่าสั้นนะครับ เพราะว่า เราเป็นแม็กซีนะ ถ้าแม็กซีเราได้ใช้เขาอาจจะเสียเปรียบ ตอนนี้เขาผ่านครับ เขา turn แล้วบ้าง เฮ้ยเราเสียไป2ใบนะทำให้เราเล่นค่อนข้างลำบากมากขึ้น ตัวครับตัวไปเครื่องบิน แอทแทคเกอร์ตรงนี้ standby phase ครับ เอฟเฟกต์ดาวเทียมนะ สเปรย์เพื่อน1ตัว เรามีอิมเพลครับฝากข้ามเล่นการ์ดบนบอร์ดนะ ทีบิวมันสเปรย์เพื่อนได้1ตัว ทีบิวครับ ตัวโดนแม็กซีบ้างนะ ก็ ค่อนข้างลำบากครับเพราะ deck เราจริงๆ deck เราสเปรย์น่าจะเยอะ deck เขาอีกมันเป็น deck แบบ full board นะ ทำให้เราลำบากนะตัวนี้เราก็ทานเซียนครับ ใบดาวเทียมเลยก็คือถ้าเกิดไม่โดน แม็กซีเนี่ยอาจจะเก็บทานเซียนไว้เล่นนะแต่ว่าพอโดนแม็กซีเราก็ต้อง safe ขึ้นนิดนึงนะ ใบครับ แล้วก็รีโซมนะติดแม็กซีไปครับ ใช้จุใบเองนะเพราะว่าเป็น chain ถัดจากอิมเพลนะถ้าเป็นหัวจ่ายครับ แล้วก็ใบ เม็ดหนึ่งครับหัวจ่ายเอฟเฟกต์โกเทค search เพื่อน หาคนมาช่วย ด้วยโดนเป็นอุลาราครับก็ ค่อนข้างย้ำแย่นะโดนทั้งแม็กซีทั้งอุลาราเลยแล้วก็โดนตัดของเล่นไปด้วย ช่างมาครับเดี๋ยวค่อยว่าต่อว่าทำอะไรต่อดี รีโซครับก็โอ search นะ ยังดีครับที่เรามีแอริเตอร์นะแอริเตอร์ลงปุ๊บแล้ว search เบสได้ จริงๆถ้าเกิดหัวจ่าย search สำเร็จเราก็จะ search field แล้วจะเล่นต่อได้ยาวๆนะแต่ว่า หัวจ่ายไม่สำเร็จครับก็ต้องเปลี่ยนท่านะ แอริเตอร์ครับ search เป็น alert ครับเพราะว่ามีหัวจ่ายนะจะ search เพื่อนได้จาก deck ก็ใช้ alert ครับ search เป็นรถใหญ่นะเพราะยังไงรถใหญ่ก็ต้อง เอามายืนคุมบอร์ดไว้ก่อน เอฟเฟกครับรีมูฟ2ใบสเปรย์ ตรงนี้เขาจะจั่วก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราผ่านแค่นี้แพ้แน่ๆเพราะเขาเป็นคาชานะและหลังไม่ดีด้วยสเปรย์รถใหญ่ครับ ตั้งกัน แล้วก็เอฟเฟกครับ เอาเวกระดักมาเซต มากสุด4ใบครับแต่ตรงนี้เราเหลือ2นะเพราะว่า2ใบนี้มันจากเราไปแล้ว เป็นอะไรครับแล้วก็เป็นใบยิง เอ็กซิง แล้วก็เซตรีนฟอร์ครับ ก็จะเป็นกระดัก3ใบนะมีเซิร์ชก็ไม่ช่วยอะไรแล้วก็มียิงแล้วก็มีเพิ่มพลังครับแล้วก็ไม่รับผลการฝังคาบ อันเลย ก็ standby phase ครับเอฟเฟกนะดาวเทียมครับสเปรย์เพื่อนเรามีไอแอร์ลิฟเตอร์ครับก็ทีบิวทิ้งครับสเปรย์เครื่องบินนะเพราะว่าถ้าเกิดเขา search อ่ะเราจะได้จั่วด้วย เปลี่ยนเป็นเครื่องบินครับ แล้วเขาสเปรย์เป็นยูนิคอร์นพอยูนิคอร์นมาปุ๊บเราใช้เอ็กติ้งครับยิงทิ้งเลยนะเพราะถ้าเกิดเขา search เป็นคาชาเบิร์ดมาเงี้ยจะสู้ยากนะเพราะว่า เขาน่าจะมีของเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ขึ้นเป็นออกได้เงี้ยออกก็เก่งนะออกมันจะได้เรียงหัว deck เรา ถ้าโดนเรียงหัว deck กันน่าจะแพ้แน่ๆยิงเลย แล้วเขาก็มีเป็นใบ เรียกเพื่อนนะครับยังดีที่ไม่โดนคาชาเบิร์ดนะเรียกเพื่อนยังพอคุยกันได้สเปรย์เป็นเฟเลียครับ เฟเลียก็กด text search นะ search เป็นทีละเมนครับทีละเมนก็มี text สเปรย์แหละสเปรย์แล้วก็โม่แล้วเขาไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขามีการ search การ์ดขึ้นมือครับเราใช้เครื่องบินเลยจั่ว2ทิ้ง1พอ chain ต่อครับเป็นทีละเมนนะจะสเปรย์สเปรย์เสร็จจะได้โม่ สเปรย์ครับ แล้วก็เครื่องบินครับจั่ว2ทิ้ง1ก็จั่วเป็นอูระกับหัวจ่ายนะครับเรา ไอแผนที่ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าหัวจ่ายขึ้นมาแล้วก็ทิ้งไปเลย เอฟเฟกของเฟเลียครับเราเล่นเอฟเฟกมอนนะเขาจะรีมูฟใบหนึ่งก็เล็งเป้า เขาเล่นเป็นรถใหญ่ครับเรามีรีฟอร์ครับเราก็เปิดเพื่อช่วยรถใหญ่ไว้ ใช้ต่อครับเป็นคาชานะถ้าเกิด normal spray โม่หัวเด็ก3ใบ แล้วก็ใช้ต่อครับเป็นรีฟอร์นะช่วยรถใหญ่เอาไว้ แล้วก็ใช้ต่อครับเป็น alert นะ search ใครสักคนขึ้นมา search เป็นขวานะครับพอเดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่าเขาเลเฟกมอนบนบอร์ดจ้ะขวาที่ยังไม่ใช้เฟกครับเรา ทีบิวมันสเปรย์เพื่อนได้ถึงตัว เพิ่มพลังครับ แล้วก็เฟนลีอาก็จะรีมูฟรถใหญ่ไม่ได้ครับเพราะว่ารีฟอร์ช่วยให้ไม่รับผล บุ๊บ3ครับเป็นรถใหญ่นะ เป็นไอแฮกเกอร์แล้วก็เป็นแม็กซี่ครับก็ ค่อนข้างระบาดนะเป็นโม่นะ เอฟเฟกของ Reinforce ครับรีมูฟมันเอาเวทมาเซตได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ field ครับเก็บมันกลับมาได้นะ เฮ้ยเครื่องบินครับพลังน้อยก็โดนตีตายไปนะ ไม่สองครับ ไปต่อเลยเป็นอะไรฮะครับ ไม่แน่ใจนะทำไมเขาถึงไม่ทำตั้งเมื่อกี้เพราะเกิดทำมาปุ๊บก็น่าจะได้ตีเอาตีหัวใจไม่ได้เนาะเพราะรถเราใหญ่กว่า เขาผ่านเลยครับ เข้า turn บ้างครับ ด้วยโจทย์เป็น Airlifter ครับดีมากๆนะ แล้วเดี๋ยวขั้นแรกครับเขาใช้ดาวเทียมครับจะสเปรย์เพื่อนนะ ตรงนี้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับถ้าเขาสเปรย์เพิ่มอีกจะสู้ยากนะเพราะงั้นเราใช้อุลาลาครับ ในเกณฑ์เลยไม่ให้สเปรย์ แต่ว่าจะโดนอะไรฮะครับเอาไปเสียบไส้นะเป็น2ไส้ถ้าเข้า3ไส้เราจะสู้ยากละ ในเกตครับ แล้วก็เอาไปเสียบ ไม่หนึ่งครับตรงนี้เราจะต้องห้ามให้การ์ดตกหลุมแล้วถ้าเกิดการ์ดตกหลุมปุ๊บไอ้อะไรฮะจะมี3ไส้ครับเราจะถอดเราจะรีมูฟเราได้จะสู้ยากนะ เพราะงั้นเราก็ต้องลงเป็น Airlifter ครับ search เวท search field เข้ามาครับแล้วเดี๋ยวปัก field ฟิลบอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามมีมอนครับพวกดับเพลิงอาจจะเพิ่ม500 500แล้วก็ summon ครับเป็นขวานลงไปช่วยนะ แล้วก็เฟกของฟิลครับ เก็บ4ตัว1ตัวนี้ครับมันน่าเสียดายนะเพราะว่า ไอ้2ใบแรกเนี่ยมาโดนรีมูฟคว่ำใช่ไหมล่ะมันก็เลยดึงกลับมาไม่ได้ครับถ้าเกิดดึงกลับมาได้เนี่ยเราจะน่าจะชนะเลยนะตัวนี้เราขาดไป2ขาดไปสู้ไป2ใบนะทำให้สู้ยาก ตัวหนึ่งครับ ก็จบไป Reinforce ครับไร้สาระนะที่จริงควรจะจั่วไปอื่นเพราะว่า Reinforce เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาจาก ไอ้รถใหญ่อยู่แล้ว ใหญ่กว่าแล้วครับก็ตีอะไรฮาร์ดทิ้งไปเลย ตัวปัญหานะ ไม่สองครับมาเซต ตอนนี้เราก็ตั้งบอร์ดครับแต่ว่ามือเขามี4ใบครับแล้วเขามีตัวสู้2ใบนะ พองานแค่นี้ครับน่าจะเอาไม่อยู่นะเราจะต้องไปต่อครับเพื่อทำให้แบบ control ได้ ดีกว่าเดิมนะ หัวใจครับ search หาใครสักคนมาช่วย แล้วก็ลิงครับตรงนี้เราจะต้องทำเป็น combo ที่เป็นน้องผู้หญิงครับแล้วก็เป็นไอ้รถไฟนี่ Swarm Ship เอามายืนนะจะได้ยิงได้ตัวหนึ่งด้วย แล้วก็มีของขัดอีกนิดๆหน่อยๆตาไลบูครับ ไปต่อเลย เป็นน้องผู้หญิง แล้วก็ใช้อะไรครับ search ไม่ใช่ search สิเก็บ เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเผื่อเราพลาดพลั้งครับและฝากค่าเป็นคาชาใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเขา เล่นเอฟเฟกต์มาบนบอร์ดครับเราสามารถใช้อีเพาเนี่ยทีบิวบานและสเปรย์ดับเพลิงใครสักคนครับลงมาปุ๊บพอมีดับเพลิงบนสนามเราก็ใช้เอ็กติงครับยิงได้นะ น่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับแล้วมี Reinforce ด้วยเพิ่มพลัง สไลด์บูครับ ไปต่อเลย เป็น Swarm Ship ครับ แล้วก็เซตครับ ตอนนี้จบ turn นะครับโดนเป็น นิบิลูครับก็ ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าเราเป็น deck control นะเวลาเราเล่นเราก็ต้องแบบไปให้มันสุดทางเลยแม้จะสู้ยาก พอโดนนิบิลูก็ ยังพอได้อยู่นะ ได้โทเค็นครับโทเค็นเท่าไหร่นะ 7,200 ครับ ก็ ถ้าเกิดฝั่งข้ามครับเป็นคาชาใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเขาเล่นม็อบบนบอร์ดครับเราก็มีขวานครับเราก็เล่นตามสูตรเมื่อกี้ได้ทีบิวมันสเปรย์เพื่อน เราก็จะมี รีซอสครับช่วยไม่ให้ตัวที่สเปรย์มาตายแล้วก็มีใบยิงด้วยน่าจะพอไหวนะ สำหรับข้าครับ ไม่หนึ่งครับ ตัวที่โดนไปกลับใจครับถ้ากลับใจก็คือหมดสิทธิ์ละเพราะว่า เราไม่มีใบ ไอเนี่ยครับที่ว่า ชุบเพราะว่าใบชุบมัน โดนรีมูฟไปแต่แรกละ ทำให้เราสร้างมอนไม่ได้นะในตอนนี้เพราะกลับใจไปครับก็ฟิฟตีก็น่าจะลำบากครับเพราะว่า ตาแผลคือเขาต้องเล่นมอนใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเขากลับใจไปตีเนี่ยมันก็ หมดทางครับ ช่วยไม่ได้นะใครจะรู้จะโดนกลับใจ แต่เราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วแหละ ถ้าโดนพวกนี้มันเป็นนอกเกมครับเราทำอะไรไม่ได้อยู่ละก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเด็กคาชาวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck คาชาเมื่อกี้นะครับเป็น59ใบนะเป็นตัวเลขที่แปลกประหลาดมากทำไมไม่ใส่เป็น60ไปเลยนะ ก็มีหลาย deck ผสมกันนะมีเป็น เวลเลอร์ครับแม็กซี่อุลระ เป็นเซตแดนเจอร์ครับไม่รู้มาเล่นกับอะไรนะ แล้วก็เป็นพวกเซตฮีโร่ด้วยเอาไว้เล่นไอ้นี่ ฟิวชั่นเดสตินีครับ แล้วก็มีรถนะพาไฟเดอร์หาของ แดนเจอร์ อะไรไอตัวไลฮาครับ มีมาเลเซียด้วยไคจูครับ แล้วก็เป็นแดนเจอร์นะเป็นเรียยูนิคอร์นออกใส่เยอะมากๆนะแปลกๆคาชาครับ แล้วก็เป็นเทราเมนนะลาวโกเลมมีบูดีด้วย ไคจูครับ แล้วก็เป็นนิบิลุแบ็คโคฮาปี้กับใจครับ แล้วก็เป็นระเบิดไคจู เดตินี่ฟิวชั่น คัตใบแยกล่างซิลคาชาเบิร์ด ไอดีไม่เคยคนใส่เลยโอเวอร์แลป ชีมอนหนึ่งตัว รีบูมอน เพิ่มพลัง ไม่น่ามีอะไรนะ แล้วก็เป็นอีวิลิแมทครับ ผ่านเซียนบิ๊กแบงพระเจ้าแล้วก็เป็น ไอ้ กระดาษครับกระดาษชุบ ก็คือเด็กเขาไม่ค่อยแปลกๆนะจริงๆไม่ควรจะแพ้ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดมันโดนขาดนี้มันก็ช่วยไม่ได้ครับน่าจะแพ้ดวงนะเพราะเป็นเด็กเขาก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่นะก็จะมานี้ครับสวัสดีค่ะเช้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ